อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGame นะครับตอนนี้อยู่ในจะเอะ
ฮัลโหล อ้าวยังพูดซะงั้น
อะ อะอะ
เออ
อะจะอะ
โย่สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโอ้ลิ้นพันนะฮะ
เอ้ย
พูดไม่ทัน
อยู่ใน League of Legends นะครับ LOL นั่นเองนะอยู่กับคุณเอิร์ธด้วยนะคุณเอิร์ธ
เออจาน นั่นปิงเหรอครับสองร้อยสิบหก
เออปิง
นั่นปิงเหรอครับ
แล้วก็อยู่กับอยู่กับ
โคตรเยอะเลยอะ
อยู่กับคุณโบ๊ทกับคุณตีด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมเซียนทีวีนะครับผมเซียนทีวีผมเซียนทีวี
เนี่ย เยสเซียพีบี <laughs> ไม่ต้องโม้
คำพูดเยอะ
โอ้
ไม่ต้องโม้
โอ้โอ้
อย่าโม้อย่าโม้
ผมเข้ารอบออฟไลน์ครับ
อ๋อครับ
ส่วนมากชอบยิงไก่
โหเนี่ยผมกากคนเดียวเลย
เออเน็ตกากหรือเครื่องกากครับ
อ๋อทั้งคู่ครับ
อ๋อโอเคตอนนี้ปิงผมกากสุดนะฮะ
ทั้งหมดนี่รอคุณอยู่นะครับเนี่ยคุณเอิร์ธคุณโหลดช้ามากนะครับเนี่ย
มึงพูดงี้ต่อยกับกูไหม
โอเคครับนี่เดี๋ยวทักทายกันก่อนเดี๋ยวเราเรามาดูนะฮะทีมเราตอนนี้มีผมไปเล่นคาทาสนะฮะ
สามคนรอคุณอยู่
เอ่อถ้าเกิด
เล่นคุณลุงกระดูกนะครับคุณเอิร์ธ
เสียงโทรทัศน์เข้าก็อย่าว่านะฮะแม่ผมดูทีวี
อ๋อไม่เป็นไรครับคุณเอิร์ธเล่นชาโคนะฮะชาโค
เฮ้ อะไรมันคือตัวตลกครับเปียโล
คุณคุณคุณตีคุณตีเล่นเจยีขายข้าวมันไก่นะฮะ
เฮ้ย
คุณโบ๊ทนี่เขาเล่นราชินีราชินีธนูนะฮะ เอาเอาแล้วครับ ping ผมห้าร้อยกว่าแล้วครับ
เออปิงสี่ร้อยหกสาม
โอ้ย
ping ผมห้าร้อยแล้วฮะ
สี่หกสาม
ไม่ไหวเลยครับ
จ้าครับคิดถึงไอ้ปิงมากอะครับ
เออครับ
โอเคมาร้อยละ
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยว
โอเคครับเริ่มแล้ว
ตัดไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอเข้าเกมเดี๋ยวจะกดอัดอีกทีหนึ่งครับ
โอ้เพื่ออะไรครับ
โอเคกดอัดต่อแล้ว
โอ้ปิงนี่มันดูดเลือดเรานะอาจารย์
ping ping ดูดเลือด เออคุณคุณเอิร์ธคุณเอิร์ธต้องการจะสื่ออะไรครับ
บ้าปิงมันอยู่ห้องผมอาจารย์ ปิงมันอยู่ห้องผมครับ
อ๋อเอ้ยเอ้ยคุณคุณเล่นมุกอะไรให้คนดูเข้าใจด้วยดิครับ
เออก็เรื่องของเขาครับ
อ้าว
ผม
พูดงั้นได้ไงครับคนดูก็ไม่เข้าใจนะอย่างนั้นนะ
โดนสตัน
เออผมไปเลน
ก็เรื่องของคนดูครับ
เฮ้ย เฮ้ย
Welcome to Summoner.
ผมว่าผมเป็นจอมเวทให้ผมไปเลนล่างดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวข้าขอเล่นข้าขอเล่นล่างนะ
อ่าอ่าผมไปกลางก็ได้ครับผมไปกลางก็ได้
ผมขอเล่นล่างนะ
โอเคครับผมไปเลนล่างนะฮะ
งั้นผมบนก็ได้ครับ
คุณเอิร์ธวิ่งไปเลนกลางทำไมอ๋อคุณเอิร์ธต้องไปออกประตูกลางด้วยฮะ
ไม่ครับพอดีผมกะจะไปเลนกลางแต่ก็ผิดนะฮะ
เฮ้ย ควีนแอดสวยดีนะฮะธนูเป็นแววๆด้วยอ่ะ เฮ้ยสวยอ่ะ
ท
อ๋อพอดีผมเป็นผมเป็นเจ้าชายครับผมไปผมไปช่วยเหลือที่หอคอยมา
ก็ขอแต่งงานเลยครับสวย
Thirty seconds until minions spawn.
อ๋อ นะ นี่คือคนขายข้าวมันไก่นะคุณตีนะครับ
ำเดี๋ยวโดนจับหรอกจาน
ส่วนชาโคที่ยืนอยู่ในป่านี้ก็คุณเอิร์ธนะครับ เอิร์ธดิกมาตุยนะฮะ
ดิกมาตุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอิร์ธดิกมาสเตอร์
เอิร์ธดิกมาเตอร์นะเอิร์ธโคยเทพเอ้ยจะถุย
เอิร์ธดิก
อ๋อ
คนชอบเรียกกันนะ
ผมเล่น LOL ไม่เป็นนะครับ ผมเล่นเป็นแต่ ฮอน ดอท เอ นะฮะ
อ่าครับไม่ต้องโม้ครับ
แต่โกนะฮะ
บอกเขานิดนึง
ไม่ต้องโม้ครับใจเย็นใจเย็น
ซุยซุยซุย
นิดนึงครับเขาขอนิดนึง
เฮ้ยคุณชาโคลงต้องลงมาช่วยผมนะคุณชาโคนะ
ผมอยากมีบท
เออสักครู่ครับผมขอค่าอะไรนะ
ผมช่วยตอดไหมครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
รู้สึก รู้สึกว่าบอทเขาจะลงข้างล่างนะฮะ
ไม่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 เป็นไรครับ
ให้ผมช่วยตอดหรือเปล่าครับคุณเอาตัวรอดไหวไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
อ้าวจานครับบอทมันลงล่างครับ
ไหวสิครับแต่ถ้าเจอโกเลมผมก็วิ่งครับ
อยู่สามคนเลยครับ
อ้าวบอดมันลงมาทำไมวะน่ะ
ล่างสามครับ ครอบครัวอุ่นครับครอบครัวอุ่น
มันเห็นผมอยู่ตรงนี้เปล่ามันเลย
อ๋อ
ลงมา อุ้ยเจอโกเลม
คุณชาโคไปตีกับโกเลมนะฮะ
เอ่อใครใครรู้บ้างว่าลีกนี่ใช้ค่า ดี พี ไอ เมาส์เท่าไหร่ครับ เขาเมาส์เร็วมาก
โอเคฆ่าได้ละ
เฮ้ปิงขึ้นทันทีที่เริ่มรู้เริ่มบู๊
โอ้ยเกลียดตัวดนตรีมากเลย
เอ้ยนี่ไอแอดไอแอด ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะ
เกือบโดนละ
<laughs> ผมได้ยินเสียง
กูแจ๊บเป็นดิวจิตสัมผัสเหรอครับ
เสียงผมได้ยินเสียงศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างนะครับน่าจะเป็นใครบ่นอยู่นะฮะ
ฮะอะไร บ้าแม่ผมเปิดดูละครอยู่
อ๋อครับ
เราเดี๋ยวผมจะทำให้มอนบอทบอทมันสโลว์สักสองวินะฮะ
ตอนนี้ผมโดนไล่ฆ่าแล้วครับทุกคน
ไปจัดการ สองวิ
ห่างไปโอ้ยรีบไป
เต็มที่เอาโอ้โห
ต้องรอให้อยู่ในระยะใกล้ๆก่อนนี่อย่ารีบเอิร์ธ เฮ้ยแล้วมันมาอยู่เลนล่างสามคนเลยเนี่ย
นั่นดิ
อบอุ่นครับอบอุ่น
อ๋ออบอุ่นนะครอบครัวอบอุ่นครอบครัวสุขสันต์นะ
ฮะ ไม่ดีมั้งจาน
ทำไมครับ
เปล่า บอมีอีหยัง เคยพูดถูกป่าวะผมพูดผิดชิบหายเลย
บ่เป็นยังดอกคนนอกสายตา ตอนนี้ทำการโจมตีป้อมกันนะ เรากำลังพยายามจะบุกทะลวงเข้าไป
อืมเขาคงรู้เขาเขาคงไม่รู้หรอกจาน
ด้านในนะครับ ตอนนี้เรากำลังพยายามบุกทะลวงเข้าไปด้านในนะครับซึ่งด้านในก็จะประกอบไปด้วย เอ่อไนโตรเจนเหลวนะฮะแล้วก็อ้าว
เงินนะฮะ
เออน้ำมันเคมีหรือเปล่าครับ
เอาไม่ใช่แล้วนะ
เออผมกำลังเคืองกับข้อสอบเคมีกับฟิสิกส์ครับ
นะฮะอย่า ช้ำใจครับ
อ๋อคุณเครียดกับข้อสอบฟิสิกส์ใช่ไหมฮะ
อ่ะตีพูดไปดิ พูดก่อนมึงดิ
เฮ้ยโอ้โอ้
สอบได้เป็นเรื่องตลก สอบตกเป็นเรื่องธรรมชาติเอ้ย
สอบตกเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะ กรณีนี้ไอไอไอ
กลางหายฮะ
คุณนะครับ
คำคำขวัญนี้ผมใช้มานานแล้วครับ สอบได้เป็นเรื่องตลกสอบตกเรื่องธรรมชาตินะฮะ แต่ใจให้ดีก็อย่าตกเลยดีกว่าครับมันเหนื่อยครับ
ล่างกับบนระวังนะฮะ
เฮ้ยมันไปมันมาเหรอครับ
ไม่ทราบครับมันหนีกลับบ้านไปแล้วมั้ง
ไม่น่าจะใช่นะตอนนี้ผมอยู่กันสามคนนะ
ผมอยู่คนเดียว
จะมีพลังงานบางอย่างอยู่
อยู่
อยู่
ก็
ลำพัง
ลำพัง
เป็นได
วาเว
้ วาวี
จริงๆแล้วเราจะมีนักเรียนอีกนะแต่ว่าพอดีเขาออฟไลน์ไปหมดแล้วนะเมื่อกี้ผมเข้ามาก็ off เลยนะ
ด้วยแกนนำของ KruJazzGame นะครับ
คุณบิ๊กกับคุณแจ็คนะฮะ off ไปแล้วนะ เฮ้ยอีแอดนี่ก็ยิงกูอยู่นั่นแหละ
จานใจเย็นเดี๋ยวผม
เอ้ย
slow ให้สองวิ
อย่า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 เพิ่ง
เดี๋ยวผม slow ให้สอง
ข้าง
รีบให้
วิรอมันมากัน
ล่างต้องการความช่วยเหลือแล้วนะครับ
ให้มันห่างป้อมให้มันห่างป้อม
รู้เดี๋ยวรอมันมากัน รอมันมากันไงเดี๋ยว slow ให้สองวิ
คุณแจ๊คครับเดี๋ยวผมจะปล่อยธนูพิฆาตนะครับจับตาดูผมไว้ดีๆไม่ว่า
ขณะ ขณะที่รออยู่นะครับเราก็จะยืนเช่นชาวล็อกนะฮะ
ใช่ครับโบ๊ทปล่อยธนูไม่แม่นหรอครับ
เรายืนเป็นชาวล็อกรอครับ
คุณอย่าดูถูกผมสิครับ
ยืนเป็นชาวล็อก
รอผมไปหกก่อนเดี๋ยวผมจะโชว์โหดให้ดู
นี่
โอ้ต่อยังไม่รู้นะว่าได้น้ำจิ้มข้าวมันไก่น้อย
คุณจะไฟกับผมแล้วครับอ้าวเข้ามันไก่เจยี
จะไฟ ข้าวมันใจข้าวมันไก่เจยีจะไฟนะฮะมาสเตอร์ยีนะฮะ มาคุณมาสเตอร์ยีกำลังเจอกับคุณโซน่าแล้วก็มิสฟอร์จูนนะฮะ ส่วนคุณโบ๊ทก็กำลังเจอกับ
มาครับ
โอ้ยพี่ปื้ม
ปื้มพี่ปื้ม
แจ๊คครับเอาป่ะครับคุณแจ๊ค
กำลังเจอพี่ปื้มนะฮะ
เดี๋ยวผมยิงธนูลงไปให้
โอ้โห
เอาละครับจะดูความแม่น
มีมีแล้วเหรอ
มีแล้วครับนี่ครับดูนะครับ
อ่าไหนครับทดสอบความแม่นของคุณหน่อยครับ
เดี๋ยวเล็งก่อนผมขอ ผมขอเล็ง
<laughs>
ขอเล็งก่อนนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล็งมันมันเข้าป้อมไปแล้วไม่มีประโยชน์ถ้าเล็งตอนนี้รอให้มันออกมาจากป้อมแล้วเล็งมา
ใส่แว่นยังใส่แว่นยัง
เดี๋ยวจะล่อมันให้มากลางเลน เอาเล็งได้ครับเล็งได้
ยิงไปแล้วครับนี่ครับดูจับตาดูธนูผมไว้ กำลังจะถึงที่หมายสาม
<laughs> เห็นอะไรวืดไหมฮะเห็นอะไรวืดหรือเปล่า ผมว่าท่านผู้ชมทุกคนเห็นนะฮะเห็นบางอย่างวืดนะฮะ เห็นบางอย่างรู้สึกเลื่อนออกไปนะฮะ
เมื่อกี้เกิดจากความผิดพลาด
คุณเอิร์ธเห็นหรือเปล่าครับ
เขินเลยเขิน
เห็นครับ
คุณเอิร์ธเห็นแท่งแข็งๆเมื่อกี้ผ่านไปหรือเปล่า
มันคือธนูนะครับ
อ๋อ
ใครยิงนะครับมันยิงใช่ไหมครับคุณแจ๊ดเนี่ย
เฮ้ยผมว่าผมวาร์ปกลับบ้านกันดีกว่า
มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย
คุณเอิร์ธเลเวลห้าแล้วอ่ะผมยังเลเวลสี่อยู่เลยคุณเอิร์ธ อ่ะผมวาร์ปกลับบ้านกันแล้วกัน
อุ้ย เห็น
เฮ้ยระวังระวังมันตามเข้าป่า
โอ้เจี๊ยดโด
งั้นเวลาเราโดดเรียนเราก็ต้องเข้าป่าฮะเราจะได้วิ่งวอล์ก
เจ๊เอ๊ะ
อืมอืม สื่ออะไรครับ
สื่อสื่ออะไรครับ
เข้าป่า
ผมมาช่วยข้างล่างแล้วครับผมไม่เคยทิ้งข้าง
เสียงบีบีใครครับผม
ไม่ใช่เสียงบีบีครับเสียงมือถือผมนี่นะ
อ้าว
ถ้าอาจารย์ใช้บีอ่ะ
ล่างจะคิวป่ะครับล่างจะคิวป่ะครับ
จะมาออล่างกันเลยครับ
ได้ข่าวว่าอาจารย์เลิกใช้บีบีไปเป็นชาติแล้วนี่
ผมเลิกใช้นานแล้วครับผมขายทิ้งไปแล้ว ขายให้ขายให้คนอื่นจนคนอื่นติดบีบีแทนผมแล้ว
เดี๋ยวจะคิวได้ไหม
เย้
เนี่ย คิวตัวเอง
โอ้คุณโบ๊ทนะฮะแอดคาแอดไปแล้วนะฮะ
ผมไม่หมูผมไม่หมู
ฮะแอดค่ะแอด what the fuck
แอด แอดนี่แปลว่าตูดนะฮะ
อ่ะ
ฮะ
จะอะ
ไม่ใช่มั้ง
จริงๆชื่อมันไม่รู้ผมจะอ่านว่าไงดีผมจะอ่านอาเช่ดีหรือว่าแอดดี
คุณแจ๊คครับผมผมมีอันตินะเดี๋ยวผมยิงปล่อยอีกรอบเมื่อกี้ผมพลาด
อ๋อเดี๋ยวจะปล่อยแท่งแข็งแข็งวืดอีกใช่ไหมครับ
เฟล
ใช่ครับจับตาดูผมไว้รอสักครู่
เฮ้ยคุณคุณชาโคออกมาดีกว่าครับคุณชาโคครับตายครับคุณชาโค
ไม่ทัน
นั่นกูว่าแล้ว
เมื่อกี้
ชาโค
เมื่อกี้ใครเป็นลมวะ
มัวแต่เล่นตลกไงจาน
เมื่อกี้ใครเป็นลม
บอกแล้วครับการ อย่าลืมไปเลยว่าเคยมีป้อมนะฮะ
ผมขอหลบในป่าก่อนแป๊บนึง
จานเจยีสู้ไม่ได้
เฮ้ยคุณทำไมคุณทำอย่างเงี้ย คุณเลเวลเจ็ดได้ยังไงคุณโบ๊ท
ผมจะรอบข้างข้างหลังครับ เอาแอดดีกว่า
เร็วเร็วเร็วรีบยิงรีบยิงผม slow ไว้แล้ว เอ
เอ๊ะ
๊
แจ๊คครับช่วย
ไม่มีไม่มี skill ไม่มี skill
แล้วผมก็อยู่แบบเงียบๆครับ
ผมเตือน
ผม mana หมดผม
เตือน
mana หมด เฮ้ยคุณโบ๊ทอย่าเข้าไปลึกอย่าโลภอย่าโลภ โบ๊ทอย่าโลภ
ตาย
นั่นกูบอกแล้ว
อย่าลืมว่าป้อมนี้มันยิงแรงนะเฟ้ย
บอกแล้วว่ามันอย่าโลภอย่าโลภ
ผมฆ่าได้ก็ภูมิใจแล้ว
ทำไมข้างบนมันช่างเหงาอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยฮะคุณตีคุณข้าวมันไก่ร้อน
คุณตีข้าวมันไก่ เฮ้ยของใครกลับมาเอ็กโคอีกแล้ววะเนี่ย
ไก่มีกี่ตัว
ฮะใครใครเอ็กโค
มีของใครเอ็กโค
what ฮะอะไรมีไข่เอ็กโค
เปล่าไม่ใช่หมายถึงเสียงมันเอ็กโค
อ๋อ
เฮ้ยของคุณเอิร์ธอีกวะเนี่ย
บ้าผมเสียบไมค์แล้ว
อ๋อเสียงมันเข้ามาไงคุณ
ไปไปไปไหน
เร็วผม slow ให้แล้วผม slow ให้แล้ว
อุ้ย อู้ อ๋อนี่โซโล่เนี่ย
เออ โอ้ยหมดแล้วมานาหมด
น่าเสียดายที่ผมไม่มีอัน
ทำไมข้างล่างเขาคิวกันมันจริงๆ
มีคนสลบไปแล้วหนึ่งคน
ทำไม
สองคนฮะ
เรียบร้อย
คนเป็นลมไปแล้วฮะ
เฮ้ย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 แย่ละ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 
โอ๊ตหายครับ
ครับถอยมาดีกว่าคุณแจ๊คครับผมหลุดครับ
เออ แสงสุดท้ายลีควี
นี่ผมอะอยู่คนเดียว
skill แสงสุดท้ายผมนี่จะรุนแรงนะ
แต่สุดท้าย
ใช่มันจะโดนแชมเปี้ยนทุกตัวของฝ่ายตรงข้าม
อ้าวแล้วฝ่ายเราอ่ะ
ฝ่ายเราไม่โดนเนี่ย
อ๋อผมรู้แล้วไอ้ตัวนี้นี่เองที่ทำให้ผมใกล้ถึงบ้านแล้วตายห่า
โอ้แม่
ใช่ครับ ฉะนั้นผมเลยบอกไงว่าผมจะ
จะเหยียบ
support พวกคุณ
กำลังจะเหยียบป้อม
นี่ไงล่ะ
เย้คุณโบ๊ท
โบอสโหดอะโบอส
ขยันคิวอ่ะ เฮ้ยนี่เราจะออล่างกันเหรอเนี่ย
ใช่ครับเราจะออล่า
คืออะไรอาจารย์
ก็คือเล่นแต่เลนล่างครับ รวมตัวเล่นกันเลนล่างครับ
อ๋อออล่าง เป็นคนละล่างมั้ง
ผมเจอโจทย์มา
เออผมเดินช้าครับใจเย็นนะ
ระวังฮะโจทย์ผมมา
เฮ้ยอย่ารีบบู๊อย่ารีบบู๊เอิร์ธให้โบ๊ทช่วย นั่นน่ะนั่นน่ะเร็ว slow แล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ต้อง
อุ้ย
ไม่ทันแล้ว
แล้ว
ปอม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 
อย่าอย่ารีบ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 
มันมาอีกมันมาอีกมันมาอีก
ในที่สุดผมก็คิวได้
เย้เจยีทำคิวแล้ว
เออโอ้
ใจเย็นครับใจเย็น
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังมาปลามาปลา
เชี่ยตายตาย
มาปลามาปลา
เมื่อกี้เขาลืมจ่ายตังค์ครับผมก็เลยต้องไล่ฆ่าเขา
โอ้ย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  เร็วเร็ว slow แอะ slow โซน่าแล้ว slow โซน่า
ไม่ทันไม่ทันโหปาดาบไปแล้วไม่ทัน
โอ้
จะตายแล้ว
ผมนี่จะตายแล้วผมผมผม
การป้อม LOL ทำไมมัน
นั่นผมตายเลยนี่ไงบอกจะตายแล้วผมตายเลย
ตอนผมตีฮีโร่ฝั่งมันมันก็ยิงผม
ตอนนี้ฝ่ายมันก็โหดนะ
ตอนตีคลิปมันก็ยังยิงผม
แต่ตอนนี้ผมกากนะฮะ
การกากเป็นเรื่องปกตินะ ยิงยิงเอออย่างนั้นแหละโบ๊ท
มันเป็นสัจธรรมของโลกครับ
เฮ้ยเฮ้ยโบ๊ทช่วยด้วย
โอ้ยผมยังช่วยตัวเองไม่รอด
ไม่ทันแล้ว ฮะช่วยตัวเองไม่รอด มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ลาก่อนนะครับคุณแจ๊ส
เฮ้ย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  อาเวทครับหลุดกดอัดต่อแล้ว
การครับ
เมื่อกี้เน็ตเน่าไปนะฮะ
เน็ต เน็ตนี่เขาใช้ยังไงอาจารย์ใช้ทั้งหอเลย
เน็ตหอครับใช้ทั้งหอครับ
กี่เมกครับ
แล้วยี่ห้อโคตรเทพด้วยครับยี่ห้อ สาม บี บี ครับ
ผมก็ใช้นะครับสามี
เออผมว่าใช้สามบี
สามบ้านบึ้มนะฮะ
<coughs> โอ้บอสแม่ง triple kill
ผม โหนะฮะ
เฮ้ยเขาเลเวลสิบกว่ากันแล้วอ่ะผมเลเวลแปดเลย
ก๊อตไลท์แล้วครับก๊อตไลท์แล้ว
เอาละ ping เริ่มขึ้นอีกแล้ว ping เริ่มขึ้นอีกแล้ว
บ้ามีคนเวลแปดเป็นเพื่อน
นะครับเน็ตหอนี่กี่เมกครับ
เออไม่ทราบเหมือนกันครับเขาไม่ได้บอกอะไรผม ดูไอ้ speed เอสก็ไม่ได้ครับ
คุณแจ๊คครับมีเลือดป่ะครับขอเลือดหน่อยครับ
ไม่มีเลยครับผมไม่ใช่ตัวฮิวครับ
งั้นบวกป่ะครับเดี๋ยวผมจะยิงอันตีให้ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เขามีการขอเลือดเลย
เอาได้ได้ได้จะบวกใช่ไหม เดี๋ยวผม slow ให้
โอ้ยิงแล้ว
เฮ้ยโดนป้อม
ไงจานแจ๊สมาปุ๊บคิว
มันนานหมดแล้วครับขอตัวสลายกลับบ้านก่อน
จ้ามาเดี๋ยวผมต่อ มาละ
เฮ้ยเอามานาผมจะไม่พอนะ
ขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยอย่าปล่อยให้ผมอยู่คนเดียว
อ๋อ
เฮ้ยสามสาม
คุณจ้าหนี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 
เข้าเลยเข้าเลย
ไปตีมาตีมาตีมาเข้า
มาครับผมมาช่วยแล้วครับผมมาช่วยแล้วผมมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวผมอ้อมเข้าไปเดี๋ยวผมอ้อมเข้าไปเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเยอะไปเยอะไปย้ายเข้าเลนกลางเลนกลางเลนกลาง
เฮ้ย เยอะเกิน
โอ้ยโบ๊ทแม่ง
โอ้โหจะตายแล้ว
โอ้คุณโบ๊ทแม่งออกของ
โบ๊ทร้อยเมตรร้อยเมตรทางตรงเนี่ยโบ๊ทยิงเลย
โบ๊ทออกของโหดนี่ว่ะ
โบ๊ทยิงทางตรงดิได้
ไม่มีอันไม่มี skill
มันยิง ulti ไปแล้วมันยิงไปรอบแล้วตอนยิงใส่โซน่า
กำ มัน cooldown ไวไม่ใช่อาจารย์ตัวเนี้ย
ผมบอกไปแล้วครับ เหลือยี่สิบเจ็ดวิ
มาแล้วนะตัวห้าว
ตายตาย
อาจารย์ skill อาจารย์ไอ้กลมๆข้างล่างนั่นเอาไว้ทำอะไรอาจารย์ skill กลม
คิวไปสิบแปดตัวแล้วนะฮะ
skill อันไหนกลมๆที่เป็นพื้นน่ะเหรอ
ถือว่า
ใช่แล้วครับ
มันใครอยู่ในอาณาเขตนั้นจะลดเลือดอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เวลเวลผมเวลเวลเก้าเองนะฮะเนี่ย
ผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน ผมดันไล่รีเควมไปแล้วด้วยสิโอ้ไม่งั้นเมื่อกี้อีแอนนั้นตายละ
ว้าว ทำไมโบ๊ทโหดจุง
ก็โบ๊ทมันโหดจุง
มีเลือดปะ
เขาชอบโม้ว่าเขาเล่นไม่เป็นครับแต่จริงๆเขาแอบโหดครับ
ต้อง <laughs> เอ้ยผมเล่นเป็นแต่ฮอน ดอทเอนะฮะ
เล่นเป็นแต่ฮอนนะฮะดูดูเขา
เกมนี้เพิ่งแตะไปสาม
เอก็ไม่เก่ง
เล่นนะ
ครั้งเอง
นะฮะ
เขาบอกเขาเล่นเป็นแต่ฮอนนะ
เอาครับตีตีสับทีครับตี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่ารีบดิครับอย่า
เอาดิ
มาแล้วครับ
รีบดิครับ
กดอันตีให้ดิ
มิดฟอร์จูนมิดฟอร์จูนระวัง เยสพวกนี้มันเก่งจริงนะ เฮ้ยเจยีปั๊มเลือดอ่ะ
ถึง ถึงวันวันผมจะขายแต่ข้าวมันไก่นะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
ผมบวกต่อดีกว่าครับยังไม่กลับ
ไหวอะตี
ไหวครับ
เย่
ตีมันโหดอยู่แล้ว
ว่าคุณโบ๊ทก็โหดจัดไปนะ
ต้องกลับบ้านไปซื้อไก่กันครับ
แต่ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นบอทแบบพื้นฐานด้วยนะ
ใช่แล้วครับถ้าเป็นบอทจริงๆผมก็ตายนะครับ
เออตีป้อมแล้ว
ฮะ
เย่
ตอนนี้ของผมตันแล้วนะฮะตอนนี้ไม่รู้จะออกอะไรดี
เฮ้ยมันมาแล้ว
ขายดาบทิ้งไปสองเล่มเด็กเปลี่ยนของ ที่โมของตัน
หนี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 ห้นีหนีหนี
เอ ยสามตัวสามตัวสามตัว
ครูแจ๊ถอยมาครับมาทางผมผมมาช่วยแล้ว
กำลังเสริมจากองครักษ์
ผมจะยิง skill สามให้
ตื่นจ้าอย่าแอบแอบไม่ได้
เข้าเลย
มาแล้วนกมาแล้ว
บอสเปิดหน่อยหน่อยดิธนูอะธนู
โอเคเดี๋ยวธนูเฟี้ยวๆ
ไปไปตามโบ๊ทไปตามโบ๊ทไป
ลงให้
เอาเลยเลยเลย ผมเข้ามาแล้วเนี่ย
เฮ้ยรีบเข้าจังวะเออจะไปไม่ถึงเลย
โบทมันโหดดิ แป๊บเดียวแม่งเข้าได้อะ
เย้รีบจัง ไม่ละของมันโหดแล้วด้วยนะ
ต้องต้องทำอย่างนี้ครับอาจารย์ขอพรจากพระเจ้า
โอ้โหหั่นไก่ใหญ่เลยครับยืนหั่นไก่ ยืนหั่นไก่ใหญ่เลยฮะยืนสั่นมีดหั่นไก่ใหญ่เลย
ทุกคนครับผมขอออกสื่อครับ ผมอยากเจอกับต้นมากนะครับตอนนี้ อยากเจอกับไอ้ต้นมากเห็นมันบอกว่ามันเก่ง LOL นะ
เอิร์ธออกของสแต็กยังเนี่ย
ออกแล้วออกแล้ว บวกแปดเอง
ผมบวกเจ็ดเอง
อ๋อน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 อเกมนี้มีรีมานาไหมครับเนี่ย
มีดีครับแต่ว่ามันช้า
Double kill Ace
จารย์ครับ S นี่แปลว่าอะไรครับ
ฮะ
ไอ A C E นี่แปลว่าอะไรครับ
ก็เหมือนเป็น อะไรวะ จะเรียกว่าอะไรดี
ช่างมันเถอะครับ
เออช่างมันเลยครับผมก็จำไม่ได้ละ เพราะผมเริ่มแหลกแล้วครับตอนนี้
ดูจากเสียงก็น่าจะใช่นะ
โอ้ยมาแหลกอะไรตอนนี
ครูแจ๊คครับบวกต่อป่ะครับตอน
้ ผมบวกต่อไม่ได้แหลก
มาแลกอะไรตอนนี้
โอ้โหร้องเป็นเพลงเชียวคุณเอิร์ธ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย
เออเออเออ
อ้าวปล่อยตายครับ
ช่วยด้วย
<laughs> ตายในหน้าที่
ตัวเทพตายนะ ตัวเทพจะตายเอาเลย เฮ้ยคุณเอิร์ธบู๊เลยเหรอ
กลับสิครับคุณเอิร์ธผมไม่กลับ ผมไปช่วยเพื่อนไม่เคยทิ้งกันครับ
จารย์ครับเกมเกมนี้มีดาบทองมาครับ
นี่
อ่าเพื่อนตายแล้วครับผมต้องหนีแล้วครับ
อุ้ยอุ้ย โดนสโลว์โอ้
โบ๊ทโบ๊ทเข้าไปช่วยเพื่อนดิ
ไม่มีมานาครับ
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน
โถเข้าเองก็ได้ เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน
มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน
กูไม่ได้ทิ้งกันแต่กูแค่ไม่ใส่ใจแค่นั้นน่ะ
โหดกันจริง
ดูจาเขากลับมาลาดดูคนเรา
ตัวเดียวเอง
เย้ มีสโลของผมสักอันสักอย่าง
โอ้ของผมก็มี slow รู้เปล่า slow ได้กี่วิ
ได้สองวินะครับ
สองวิเลยนะรู้เปล่า
เดี๋ยวผมว่ามาใหม่นะเอากลับซื้อของก่อน
เฮ้ยป้อมเล็งป้อมเล็งป้อมเล็งหนีอ่ะหนีอ่ะ ป้อมมันก็จะยิงตามอุ้ย หลบหน้าได้มาเจอหลัง
อ้าว เวรกรรม
หลบหน้าเจอหลังนะฮะ
แม่งเข้าไปแย่หน้าบ้านเลยฮะ
อาโคโบม
มาแล้วครับคนโหดมาแล้ว
เอ้ย
แจ๊คถอยมา
อุ้ยโถเขาไม่ให้ผมชาร์จเลือดเลยชิบหาย งานเข้าแล้วช่วยคอยด้วย
ลีเควียม เจอการร้องเพลงมหาเมฆเข้าไปนะ
ใครร้อง
เอาก็ตัวนี้มันใช้เพลงสวดรีเควียมไงเพลงสวดศพ
อ๋อ
skill ulti มันครับ
ผมสู้ตาย ผมสู้ตาย เอาอะไรอ่ะ อะไรเล่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อะไรเล่า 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 ใครผมใครปกติ
แล้วมันมีเอ็กโคไข่ไว้เนี่ย
แต่โค
บอกครู โอ้แล้วเดี๋ยวก็มาโทษกูอีก
ไม่ใช่ยังไม่ได้พูดเลยโถ
มึงไม่พูดกูก็รู้
ลำโพงคุณโบ๊ทหรือเปล่า
ใช่ลำพูของปอปอป้า แอบยิงชิว
นี่ครับเราอเราอล่างครับ
ตีป้อมตีป้อม
ชนะด้วยการอล่างนะ
ตีป้อม นี่โจ๊กเกอร์ผมมีทั้งสองตัวโจ
ผมโหดสุด ผมโหดสุดอะ
โอเคครับจบแล้ว
กี่นาทีวะเนี่ย
เกมนี้กี่นาทีวะเนี่ย